อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันที่มันเหลืออยู่อีกหนึ่งแพ็คนะครับโอเคก็คือเจ้าแพ็คการ์ดทองนี้นะครับของรางวัลก็เป็นตัว Legendary ระดับหนึ่งนะโอเค ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไร ของรางวัลอย่างอื่นก็ที่สำคัญก็น่าจะเป็น ดี เอ็น เอ ม่วงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตีกันเลยดีกว่า เอ ไอ ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวครึ่งบกครึ่งน้ำนะเราก็ต้องใช้นกลงสนามนะครับ โอเค เราก็ใช้นก เอาแบบตัวแรกลงไปจัดการเขาเลยดีกว่านี่ ตัวที่สอง เอาตัว อะไรดีนกตัวไหนดีนะ เฮ้ย ไม่เอาดิ โอเคเอานก เอานี่ละกันนะครับแล้วก็ อืม เอ้ยเลยเลยเลยเอานก ดีเจนระดับสามนี่แหละนะครับมา โอเค เดี๋ยวเราก็ตีได้เลยนะรอบแรก เราก็ใส่เลยหนึ่งแต้มไปนอนแบบรวดเร็วไป นอนซะโอเค ตัวที่สองนะครับ เจ้าเซโคดอน มีสอง เราไม่ทำอะไรเดี๋ยวเราก็ตีเลยเลยกัน โอเคเข้าหนึ่งแต้ม ยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไร ตอนนี้เขามีสามแต้มนะครับ ดูซิจะตีไหม ไม่ตีนะครับเราก็ตีเลยไป ตีล้วนๆเข้าหนึ่งแต้มนี้ก็ไปนอนโอเค แบบรวดเร็วตัวสุดท้าย มีสี่แต้ม ตีเราจะนอนไหม เขาตีมาสี่นะครับ ยังไม่นอนนะโอเค ตัวเดียวจัดการหมดได้เลยนะครับอารัมโบกิเนียไป สี่แต้มไปนอนซะรวดเร็วมากชนะไปอย่างสบายๆเลยนะครับรอบแรก ตัวเดียวก็จัดการได้หมดนะ โอเครับ ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบนะครับ ไปต่อกันรอบสอง ก็ยังเป็นตัวครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่นะ เราก็ใช้ นกตัว เจ้าโอนิเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ตัวที่สอง อืม ตัวสองเอาไหนดี นี่ ตัวสุดท้าย นี่ละกันนะครับ มา ดูซิว่าจะใช้ตัวเดียวก็อยู่หรือเปล่า เราก็ชาร์จก่อนนะครับ ของเขาสองแต้ม ตีไหม ตีมาสองเยี่ยม โอเค ไม่ต้องกักกันเลย เดี๋ยวเราก็จัดการเลยครับ สองแต้ม แล้วก็ชาร์จไป สองแต้มไป นอน โอเค ตัวที่สอง อิชิยอสเตกานะครับ มีสอง แล้วก็โจมตีมาสอง เออดี อย่างนี้ไม่กัก อย่างนี้ชอบ โอเค เดี๋ยวเราก็จัดการเลย สองแต้ม แล้วก็ชาร์จเลยแล้วกันเนาะ ไป สองแต้ม ไป นอน ตัวสุดท้าย มีสาม ตีมาสามนะครับ นอนไหมเนี่ย ยังไม่นอน โอเค ตัวเดียวก็จัดการได้หมดนะครับ ไปเลย หกแต้ม ไป ชิลมากแพ็คนี้ การ์ดทองด้วย ไปนอน โอเคครับ ก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับ ในรอบที่สองเนาะ รับ ดี เอ็น เอ ม่วง ห้าสิบ ไปต่อกันรอบที่สามเลย อ่า มีกินเนื้อโผล่มาตวงนะครับ เราก็ใช้เจ้า นกหัวขวานก่อนเลยละกัน หัวขวานตัวแรก แล้วก็นกตัวไหนอีกดี เอานี่ละกัน ตัวสุดท้ายไม่น่าจะใช้ถึงตัวที่สามหรอก อืม ตัวสาม เอานี่ละกันนะ เจ้านก เซโคดอน โอเคมา อย่างนี้เราก็โจมตีได้เลย ไป หนึ่งแต้ม ไปนอน สาเรียบร้อยตัวแรกง่ายดาย ตัวที่สองนะครับ มีสองแต้ม เปลี่ยนตัว เอาตัวกินเนื้อมานะ แล้วไม่ตีด้วย เราก็ตีเลยไป ตีหลัก ตีดะ ไปนอน โอเค ตัวสุดท้ายกลับมาลงอีกรอบนึง โอ้นี้เราตีดะเลยนะเนี่ย สามแต้ม ไม่ตี ไม่ตีเราตีเลย ไป เข้าสองนี้เรียบร้อย ไม่เสียพลังเลยสักหยด โอเค ชนะไปนะครับ ง่ายดายมากแพ็คนี้ รับ ดี เอ็น เอ ม่วง ห้าสิบ ไปต่อรอบสุดท้ายแล้วนะ เอ่อ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายเราใช้ อืม นก เออ เดี๋ยวเราใช้เจ้า เทอราเควสซอร์ ท่าไม้ตายดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ใช้เจ้านก เจ้านกเมเทีย ลงไปก็ตีได้เลยนะครับ เจ้านกเมเทียของเรา แล้วก็เจ้าตัวนี้ แล้วก็เทอราเควสซอร์ปิดท้าย โอเค ได้เวลาโชว์ท่าไม้ตายของเจ้าเทอราเควสซอร์แล้วนะ เราก็ตีได้เลยนะ หนึ่งแต้มไป ไป นอนซะ โอเค ตัวที่สอง ไม่ตีเราโดดตีเลยนะ สองแต้ม ตีมาแค่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราก็จัดการเลยสองแต้ม เข้าเต็มๆ ไม่ป้องกันด้วย ไป นอนซะ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เจ้าคูลา มีสามแต้ม จริงๆใช้เจ้าเมเทียตัวเดียวก็สามารถเก็บได้หมดนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราชาร์จแต้มให้เจ้าเทอราเควสซอร์แล้วกันนะ อ่ะ สามแต้ม ตีมาสองนะ โอเค นอนไป เออ เราต้องชาร์จอีกหนึ่งทีนะ เราก็ขอชาร์จสี่ป้องกันสามไป ขอป้องกันหนึ่ง รอบนี้เขายังคงมีสี่แต้มอยู่ ตีมาสอง เหลือสองแต้ม โอเค ได้เวลาเปลี่ยนตัวเจ้าเทอราเควสซอร์ แล้วก็จัดเลยครับ ท่าไม่ตายเจ็ดแต้มไป ได้โชว์ท่าไม่ตายแล้วจากคลิปที่แล้ว ไม่ได้โชว์ท่าไม่ตายนะครับ โอเค ได้โชว์ท่าไม่ตายแล้วนะ สำหรับเจ้าเทอราเควสซอร์นะครับ อ่ะ สุ่มรับของได้ เอ่อ โอ้ ได้เจ้าดิโมโพดอนนะครับ นี่ ได้มาอีกหนึ่งตัว แต้ม เจ ดับเบิลยู อีก หกร้อยห้าสิบ สะสมแต้ม Clash of Titan ตอนนี้ก็ สิบห้า แล้วนะครับ แล้วก็รับ ดี เอ็น เอ แดงกันต่อ เมื่อกี้เห็นมีแวบๆว่า ดี เอ็น เอ บอสด้วยนะ ดี เอ็น เอ ส้ม โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็กการ์ดทองวันนี้ชิลมากเลย คู่ต่อสู้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวครึ่งบกครึ่งน้ำนะ พี่ก็เลยใช้นกลงไปจัดการแบบรวดเร็วเลยนะครับ แถมแพ็กการ์ดทองยังแจกแต้ม เจ ดับเบิลยู ค่อนข้างจะดีด้วยนะ หกร้อยห้าสิบ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ